หนึ่งสองสามสี่ห้า ตีห้ายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับที่วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่ แม่ชีกับผักชีนะครับนี่คัด นะครับ
แล้วคัดอีก
คัดแล้วคัดอีก
เมื่อวานก็คัดแล้ววันนี้
เมื่อวานก็คัดวันนี้ก็คัดอีกนะครับนี่
อายุสั้นมากเลย
เพื่อถวายพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับประกอบเป็นภัตตาหารนะครับนี่ เช้าๆนะครับนี่ยังรับสมัครอยู่เด้อนะครับผู้ใดจะมาช่วยงานที่โรงครัวนะครับ รู้สึกว่าจะเบาบางเบาบางลงไปเรื่อยๆนะครับ
อาจารย์
ยัง
นิมนต์หาคนหุงข้าวให้แน่คนหุงข้าวบ่มี
คนหุงข้าวขาดไปเอาไปใส่
บ่มาแล้ว
ลืมซื้อเพื่อนอะไรพุ่น
แม่ชมพู่
ศรีสงคราม
โอ้อันนั้นเพิ่นไปอยู่วัดพีค่ะ
ไปอยู่วัดพิษบ่
เพิ่นไปปฏิบัติที่วัด
ไปปฏิบัติธรรมที่วัดพิษนะครับ
แม่น
โอ้ยแม่ชีแม่ชีชมพู่อย่าไปคือตอนแล้วเถอะ
โอ้ยอย่าบอกเราได้ยินเด้ค่ะบ่ได้เด้ห้ามเว้า
เอาบ่ได้บ่
บ่ได้
เอา
คือต่ออยู่
คือต่ออยู่ตี
ยามขาดสนยามนี่ก็นี่ตอนนี้เราเห็นแม่ชีมาหลาย
โอ้ย
เราก็เลยอยากให้แบ่งบุญให้พระเจ้า
แม่ชีชมพู่นะครับอริยานะครับประกาศชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับนี่
อย่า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 
แม่ชีกำลังก่อไฟหุงข้าวหุงปลานะครับ
เปลี่ยนตำแหน่งหน่อยเด้ค่ะ
เอา
เปลี่ยนตำแหน่งหน่อยเด้นี่เห็นบ่ จากท่านรองคุณนี่ก็เปลี่ยนคือกันตัว
เปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งเบิดละตี นึ่งข้าวจากยโสธรนะครับก่อไฟนี่จาก อำนาจเจริญนะครับ <laughs> บ้านบัวชนีนี้นะครับนี่
มาเด้อไผอยากอุ่นมาเด้อ
นะครับหนาวแค่ไหนก็ต้องหุงข้าวหุงปลานะครับถวายพระนะครับ
หนาวแค่ไหนก็ต้องหุงข้าวค่ะ
หนาวแค่ไหนก็ไม่หนาว
นะ <laughs> เด้อนะครับ ขยันที่สุดก็คือแม่ขาวแม่ชีนี้นะครับนี่ หุงหาภัตตาหารนะครับเสริมนะครับ จะว่าเสริมหรือว่าเป็นหลักก็ได้นะเพราะว่าญาติโยมมาถวายจะได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกนั้นก็เกิดจากโรงครัวนี้นะครับ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์เกือบร้อยกว่ารูปนะครับแม่ขาวแม่ชีประมาณเกือบสี่สิบชีวิตด้วยกันนะครับประมาณนะครับนี่ ซาวข้าวนะครับ อย่ารับสมัครอยู่เด้อนะครับผู้ใดจะมาหุงข้าวนึ่งข้าวนะครับ ไม่จำกัดอัตรานะครับ
ประกาศ ประกาศประกาศทำไมซี่อย่าง
ไปอยู่วัด ว่าเว่าถึงเพิ่นปฏิบัติธรรมอยู่วัดพิษบนสิสะดุ้งหมุนว่าวันมูเอิ้นหาเนาะ นะครับ
จำวัดด่วนบ่
มีคนคิดถึงอยู่เด้อว่าสันงาน
จำจำวัดเก่าบ่ด่วนบ่
นะครับ กำลังปาดถุงพลาสติกนะครับเพื่อจะแกงถวายพระนะครับนี่
ไม่ใช่ค่ะ
เอาสิแกงยังนี่
ล่าง
ล่างถุง
ล่างลงไปตาก
ถุงพลาสติกนะครับ ไม่ใช่จะแกงถวายพระนะครับนี่เด้อนะครับ
อาจารย์ มีเมนูพิเศษ
<laughs> จะตกใจนะครับนี่ ปกติจะหาเตรียมอาหารอยู่ตรงนี้นะครับนี่
ก็ต้อง
<laughs> บ้านไปล้างแต่ลงคัดแยกขยะเว้นบ่ยะนี่
ล้าง ล้างไม่ใช่ค่ะไม่ชีก็ล้างส่งพระอาจารย์ค่ะ
นะครับล้างส่งพระอาจารย์นะครับนี่
เพราะว่าพระอาจารย์
ครูบาอาจารย์อยู่ในห้องกรรมฐานก็น่าจะล้างส่งแบบนี้บ้างนะครับเพื่อลดภาระนะครับ
ใช่ค่ะ ลดภาระพระอาจารย์
พระอาจารย์พระครูบดีกาหนูเพียรนะครับ ฉันแล้วฉันแล้วเก็บหมักไว้สามสี่วันนะครับค่อยไปทิ้งถังขยะนะครับ พอรูปไปเก็บขยะแล้วเปิดออกมานี่แทบเหมือนระเบิดเลยนะครับ <laughs> ระเบิดอะไรก็ไม่รู้นะครับเปิดออกมานะครับโอ้ยมันมีหลายอย่างอยู่นะครับอยากจะเล่าให้ฟังแต่มันออกเสียงไม่ได้นะครับ
สงสารคนเก็บหน่อยค่ะพระอาจารย์ช่วยเก็บหน่อยค่ะ
นะครับ บางรูปนะครับเก็บอาหารนะครับใส่ในถุงพลาสติกอย่างดีนะครับรอไว้สามสี่วันไปทิ้งขยะนะครับพอรูปที่ไปเก็บนี่ตกใจเลยนะครับไปเจอ
เศษอาหารเนี่ย
แม่ชีด้วยค่ะแม่ชีด้วยจะจะว่าแต่พระ
มีคนแทรกมาอีกว่าไม่ชีด้วยนะครับเด้อนะครับกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตอบสนองนะครับเจอแต่ของเน่าๆนะครับต่อไปนะครับโอ้ย เปิดประเด็นผิดแล้ววันนี้นะครับนี่ นะครับ ผักก็ผักอ่อนนะครับนี่ไม่ชีก็ไม่ชีอ่อนนะครับ <laughs> มาแอบถ่ายนะครับแผนกภัตตาหารพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ไม่รู้ปีนี้นครพนมจะหนาวหรือเปล่านะครับ <laughs> เด้อนะครับพี่สาวหลวงตานะครับทำภัตตาหารถวายพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ โรคแสลงเยอะนะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับก็เลยต้องมีผู้ดูแลพิเศษนะครับ หอมก็หอมพิเศษนะครับนี่ มื้อนี้ให้ยังถวายหลวงตาแล้วนี่
มื้อนี้ทำปลาป่นค่ะ
ทำปลาป่น ปลาป่นและป่นปลามีแต่เมนูปลาทั้งนั้นนะมาถามวันไหนนะครับนี่ไก่ไม่ต้องหมูไม่ต้องนะครับ มีแต่ของแสลงนะครับ เด้อนะครับ
เมนูปลา
อดีตพระคุณหลวงตาเป็นผู้ที่สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ มีของแสลงเยอะนะครับฉัน ก็เลยโยมพี่สาวนะครับแม่ชีดอนนะครับนี่ บ่เอิ้นแม่สอนมานำเนาะแม่สอนก็คักคือกันนี่เนาะเพิ่นก็ได้เนาะ
แม่สอนนั่นว่าเพิ่นเดินทางไปเมืองน่านพุ่นได้เจ้าค่ะ
ไปงานศพอันนั้น
ไปงาน ศพเพิ่นเพิ่นเผาเอาดุมาแล้วแต่งานที่บวชหลานชายเพิ่น
บวชหลานชายติแม่อิหยังก็คือชื่อเพิ่นฮึ
บวชลูกของแม่บวชลูกของผู้ตายนั่นแหละ
แม่อิหยังก็ชื่อเพิ่นฮึเพิ่นเสียนะฮึ
ผู้เสียหั้นนั่นผู้อัน ก็น้อยจำตั้งแต่ชื่อเล่นเพิ่นชื่อแม่นก
แม่นก
เออชื่ออีหลีเพิ่นน่ะจักมันชื่อจังไดบ่ค่อยเอิ้นนักเรียนแล้วมันก็เลยจำก็ได้ยินอยู่แต่มันน่ะจำบ่ทันนะ
บ่ได้ติโอ้ ก็เลยขึ้นไปพุ่นไปนานหมุนติ
นะ
เป็นงานงานบวชเป็นบ่บาดนี้บวชอุทิศส่วนกุศลให้คุณยาย
ถ้าบวชอุทิศส่วนกุศลให้แม่เราไอ้ ผู้ลูกชายนั้น
ลูกชายที่บวชให้
ลูกชายผู้ตายนี่
เด้อนะครับ บางครั้งก็เดินทางไกลก็ลำบากเหมือนกันนะครับ
ออกไปแต่ตีห้าว่าซั่น
มื้อนี้บ่
ว่าจังซั่น
มื้อวานมื้อนี้แหละที่ไปตีห้าติ
ไปไปมื้อนี้
โอ้จะมันสิหนาวเนาะไปเมืองน่านเมืองเหนือเนาะ
จ้ะ
เด้อนะครับแต่ว่าเป็นงานบุญงานกุศลนะครับอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชนนะครับ บรรพชาอุปสมบทถวายนะครับ อันนี้ภัตตาหารของหวานนะครับพอกล้องมาแล้วนะครับไม่รู้ทำอะไรตกบ้างนะครับนี่
ตื่นเต้นนะอาจารย์
นี่ไข่นะครับนี่ ไข่แท้ๆนะครับนี่ ไม่รู้อะไรต่อมีอะไรนะครับที่โรงครัวนะครับ สมชื่อโรงครัวเหลือเกินนะครับ <laughs> กระเพาะนะพูดจริงๆก็กระเพาะนะครับเหมือนกับกระเพาะนะครับใส่ทุกอย่างนะครับ ของเปรี้ยวก็ลงที่ท้องของเค็มก็ลงที่ท้องของหวานก็ลงที่ท้องนะครับ <laughs> แต่ว่าสุดท้ายก็มาเป็นพลังงานนะครับ เป็นพลังงานเป็นชีวิตจิตใจนะครับนี่ เด้อนะครับนี่เพิ่งจะก่อไฟนะครับ ก่อไฟนะครับนี่ ลุงอันพระอาจารย์พระครู่บ่ฮืออันเผาถ่านนี่ฮือ
แม่นค่ะกำลังเต็มโรงทานคือเก่า
โอ้ โอ้
เอาว่าเศร้า
นะครับเก็บไม้ต่างๆเศษไม้บ้างไม่เศษไม้บ้างนะครับ มาเผาถ่านให้แม่ขาวแม่ชี ใช้งานนะครับ
พระอาจารย์มา
บางอย่างก็ใช้เตาแก๊สอยู่แต่บางอย่างก็ต้อง ถ่านนะครับขาดไม่ได้นะครับงานปิ้งนะครับ
บ่ได้แค่นี้เด้อค่ะเขาเลยยังจะไปบอกคนนี้
สิไปบ่อชะเนงอีก นะครับไปร่วมงานที่บ่อชะเนงนะครับ เห็นในเฟซนะครับพระอาจารย์พระครูวิวิทย์อรัญญธรรมนะครับเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมวิเวกนะครับพร้อมด้วยญาติโยมก็กำลังนำเอาผักผลไม้นะครับจากสวนนะครับของวัดนะครับมาร่วมบุญ ที่วัดบ่อชะเนงนะครับ ไม่รู้กี่คันรถนะครับเอามานะครับนี่
เดินทางเลย
เห็นเพิ่นกำลังเตรียมเดินทาง ย่านมาแล้วรับปะนี่เพราะว่า เห็นลงเฟซแล้วนะ แม่ชีสีดาสายแววนะครับนี่ แข็งแรงที่สุดนะครับ
รักเย็บ
แข็งแรงที่สุดก็คือแม่ชีเลียมนี่นะครับไม่มีโรคไม่มีภัยนะครับ คนอื่นมีแต่โรคประจำตัวนะครับ
แข็งแรงค่ะ
นะครับ <laughs> ไม่รู้พูดประชดหรือเปล่าแข็งแรงนะครับ เด้อนะครับอาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงนี่นะครับของแม่ขาวแม่ชีนี่นะครับเลี้ยงพระเลี้ยงเณรนะครับส่วนญาติโยมทางบ้านนะครับเวลาครูบาอาจารย์ไปบิณฑบาตนะครับก็ถวายอาหารบิณฑบาตนะครับ แล้วก็ตามมาจังหันที่วัดจะได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่แผนกกล้วยนะครับในช่วงนี้พระอาจารย์พระครูเพิ่งจะไปตลาดมานะครับก็เลยกล้วยเยอะเป็นพิเศษนะครับนี่ นะครับห้ามหยิบเกินละลูกละสองลูกนะครับ จะไม่ทั่วถึงกันนะครับเพราะมีชีจำกัดเหลือเกินนะครับนี่
ที่จำกัดนะคะ บริษัทไม้ขีดไฟ
บริษัทไม่ขีดไฟจำกัด เด้อนะครับในของหวานนะครับประจำการอยู่ที่นี่นะครับแต่บางครั้งก็ไม่ได้ทำแต่ของหวานอย่างเดียวนะครับ คัดแต่ส่วนดีไว้นะครับส่วนที่ร้ายก็เอาทิ้งนะครับเนี่ย นะครับกล้วยนี้จะอยู่ทนได้พอสองอาทิตย์บ่กล้วยนี่ฮึบ่ได้ดอกติ
แต่คันเพิ่นเอาคันเพิ่นเอาดิบปนมานำมันก็อยู่ได้เกินสอง
โอ้นะครับถ้าเอาลูกดิบมาก็จะอยู่ได้นานนะครับถ้าเอาลูกสุกมาก็อาทิตย์เดียวเนาะ
จำไม่ทันเลย
บางลูกก็เริ่มจะสีเข้มแล้วนะครับ
แล้วบางลูกก็สุกมาแต่กะเจ้าสี่มันอยู่นำบ่ได้
<laughs> นะครับต้องเอาลูกเล็กๆมานะครับให้มาโตที่วัดนี่นะครับนี่
เอาลูกแก่ๆมาให้มาสุกที่วัดดีกว่าเหมือนอย่างแม่ชีครัวนี่แหละแก่งอมอยู่ในวัดนี่แหละในครัวนี่แหละ
<laughs> นะครับ เนี่ยของหวานนะครับมีอะไรก็ทำถวายพระนะครับแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นกล้วยนี่นะครับเป็นกล้วยเป็นผลไม้ต่างๆตามที่หามาได้นะครับส่วนมากก็วนเวียนอยู่แค่นี้นะครับนี่ภัตตาหารนะครับแต่ไม่งั้นก็ของที่ญาติโยมใส่บาตรมานะครับมาทำเป็นของหวานถวายพระนะครับ
แต่ของมันแพงค่ะคุณ
นี่แต่ของแพง
ค่ะอาจารย์เป็นว่า
โอ้ย
ซื้อมา
แนวของสื่อมันก็แพงเบิดแล้วเนาะ
หกพันถูกดิหกพัน
กล้วยบ่
เออเฉพาะกล้วย
เฉพาะกล้วยหกพันนะครับยังดีอยู่ไม่ถึงหมื่นนะครับ <laughs> เด้อนะครับเวลาไปปลูกจริงล่ะกว่าจะได้ลูกออกมานะครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับเด้อนะครับนี่เอาเสียงระฆังสัญญาณออกรับบิณฑบาตดังแล้วนะครับเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอกิจกรรมที่โรงครัวเช้าๆวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ